สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับผม See we see again โอ้ขนลุก โอ้ยแม่แม่แม่ขนลุกโอ้ย ความสุขอย่าบอกนะว่าอืมอืมอืมมันแปลกๆเลยนะเนี่ยเฮ้ โอ้ย เอ่อกรรม เอ่อใครไม่รู้นะจะเดินทาง มาห้าหรือตีไปได้ว่าความหมายนี้ตีไปได้สองแบบเนาะ คือเป็นคนที่บุคคลนี้คือเป็นคนที่แบบทรหด บึกบึนอดทนแต่ คือเขาเป็นแค่ดูเหมือนเหมือนเป็นเด็กอะเป็นผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่นะดูแบบ เออคือดูแบบ อ่อนปวกเปียกใช่ปะ แต่อันนี้คือสภาพข้างใน พลังของเขา จิตวิญญาณของเขาความรู้สึกของเขา passion ของเขานะ คือแตกต่างจาก ตรงนี้อุ้ยขอโทษกับแม่คือใช่ไหมอันนี้คือเหมือนแบบเป็นเด็กใช่ปะ อืม ดูเหมือนเป็นเด็กนะแต่บึกบึน ถึกทึน อึด ทรหดโอ้โห เหมือนคูบูต้าใช่ปะ อึดทนเหมือนคูบูต้า อืม ถ้าตีความหมายนะ อึด หรือถ้าตีความหมายเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ บุคคลนี้ ใครไม่รู้นะจะมีคนเดินทางมาหา อ่าเป็นเป็นแฟนก็ได้เนาะเดินทางมา The Chariot ก็คือ เป็นต่างชาติหนึ่งเป็นต่างชาติ สองเป็น บุคคลที่เป็น ที่ทำงานอยู่ใน ข้าราชการ เป็นข้าราชการ ทหารตำรวจ เป็นไปได้นะทหารตำรวจหรือ หรือ คุณอยากจะซื้อรถใหม่ ตีเป็นไปได้หมดเลย แต่มาดูว่าคืออะไร คุณต้องการทำอะไรเหรอคะคุณ The Chariot คะ ตกตำแหน่งกรรมใช่ปะ ก็ต้องเป็นครอบครัว เพราะอยู่ พันธุอยู่ข้างบนใช่ปะข้างล่างก็เป็นกรรมะ ตีไปได้ว่า เขาเดินทางมาห้า ใครบางคน ใครมีแฟน เป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือเป็น ชาวต่างชาติคือเดินเนี่ยค่ะเขาจะเดินทางมาห้าครับผม ถามว่านานเท่าไหร่ ต้องมารอดูแพ็คขยายครับผมนะครับขอบคุณครับ